สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์โน้ตวรฤทธิ์นะครับกับรายการคู่หูดูแลรถเป็นรายการที่จะมาแนะนำเทคนิควิธีการใช้งานนะครับสำหรับผู้ใช้งานรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือลักษณะการเก็บเกี่ยวข้าวที่ล้มไปกับน้ำหรือสภาพแปลงนาที่มีความชื้นนะครับแล้วส่งผลให้ข้าวที่เราเกี่ยวออกมาเนี่ยทำให้ร่วงหล่นที่ท้ายบริเวณรถเกี่ยว เยอะหรือมากเกินไปนะครับวันนี้เรามาหาคำตอบกันว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นคืออะไรและวิธีแก้ไขปัญหาที่ง่ายๆทำยังไงบ้าง สาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้ข้าวร่วงหล่นบริเวณหลังตู้นวดเยอะเกินไปหนึ่งก็คือส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับเราไปเกี่ยวข้าวที่แปลงนาที่มีความชื้นมากมีน้ำขังมาก สิ่งที่สำคัญก็คือบางแปลงต้นข้าวล้มไปกับน้ำ พอต้นข้าวล้มไปกับน้ำใบข้าวก็จะเกิดความชื้นมากเกินไป นะครับ สาเหตุนี้เป็นสาเหตุหลักๆเพราะถ้าข้าวมีความชื้นมากนะครับยิ่งล้มไปกับน้ำเลยเวลาที่เราใช้รถเกี่ยวไปเกี่ยวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ใบหรือต้นข้าวก็จะสามารถที่จะเข้ามาหาสู่ลูกนวดได้ เยอะเป็นพิเศษเนื่องจากต้องวางหัวเกี่ยวลงต่ำนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับและเมื่อต้นข้าวที่มีความชื้นเข้ามาบริเวณที่ตู้นวดเยอะเกินไปจะส่งผลให้ หลักๆเลย ลูกนวดหรือชุดนวดจะทำงานหนักนะครับอาจจะส่งผลให้ชิ้นส่วนเสียหายได้ แล้วก็ น้ำมันของเราน้ำมันเชื้อเพลิงของเราก็อาจจะ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าปกติและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้าวที่เราเกี่ยวได้นะครับอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนื่องจาก โดนความชื้นแล้ว ชุดตะแกรงร่อนชุดพัดลมไม่สามารถที่จะทำงานได้เต็มที่สิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะพ่นออกทางด้านหลังลูกนวด นะครับนี่คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ข้าวร่วงหล่นบริเวณหลังตู้นวดในกรณีที่ลูกค้าไปเกี่ยวข้าวที่มีน้ำขังแล้วก็ต้นข้าวล้มไปกับน้ำ ซึ่งปัญหาที่ผมกล่าวมาในช่วงแรกนะครับผมอยากจะแนะนำให้ในกรณีที่ทุกท่านสามารถที่จะหลีกเลี่ยงในการเกี่ยวข้าวที่มีสภาพข้าวที่ล้มไปกับน้ำนะครับ ให้หลีกเลี่ยงเกี่ยวไปก่อน สมมุติว่าในกรณีที่ลูกค้ารับงานแล้วมีทั้งข้าวตั้งและข้าวล้มนะครับแนะนำให้เกี่ยวข้าวตั้งให้เสร็จก่อนนะครับจากนั้นค่อยมาเก็บงานก็คือข้าวล้ม นะครับแต่ถ้ากรณีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ต้องเกี่ยวข้าวล้มและมีความชื้นนะครับ ผมมีเทคนิคดีๆที่อยากจะแนะนำนะครับนั่นก็คือปกติแล้วตะแกรงคัดแยกนะครับที่ติดไปกับตัวรถจะเป็นตะแกรงที่มีขนาดมาตรฐานพูดง่ายๆก็คือตะแกรงที่มีขนาดดูเล็กนั่นเองนะครับแต่ตะแกรงที่มีขนาดดูเล็กนะครับ จะไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในกรณีที่เกี่ยวข้าวที่ล้มไปกับน้ำ นะครับ ผมอยากจะแนะนำก็คือในกรณีที่ทุกท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการเก็บเกี่ยวข้าวที่มีความชื้นลักษณะที่ผมกล่าวไปข้างต้นได้นะครับ ทางศูนย์บริการนะครับของเรานะครับ มีตะแกรงคัดแยกนะครับ ที่เป็นตะแกรงที่มีขนาดกว้างเป็นพิเศษนะครับ เหมาะสำหรับการเก็บเกี่ยวข้าวที่มีความชื้นหรือล้มไปกับน้ำได้นะข้อดีของตะแกรง คัดแยกนะครับที่มีขนาดตะแกรงห่างนะครับ สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือหนึ่งก็คือ ตะแกรงที่มีขนาดความห่างมากขึ้นนะครับ จะช่วยลดการอุดตันของเศษฟางหรือต้นข้าวที่มีความชื้นได้นะครับ ก็จะส่งผลให้ระบบคัดแยกทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีที่นะครับข้าวที่ ถูกคัดแยกโดยตะแกรงที่มีช่องว่างมากนะครับ ข้าวก็จะร่วงหล่นลงมาตรงบริเวณตะแกรงร่อนหรือตะแกรงเขย่าได้ง่ายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือปริมาณเมล็ดข้าวก็จะได้มากกว่านะครับ กรณีที่ใช้ตะแกรงถี่นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ นะครับ ถ้าเป็นข้าวที่มีความชื้นมากๆเท่านั้นถึงสามารถที่จะใช้ตะแกรงคัดแยกที่มีรูขนาดใหญ่ได้ แต่ถ้ากรณีที่ลูกค้านะครับไปใช้ตะแกรงคัดแยกที่มีรูขนาดใหญ่นะครับ แต่เป็นลักษณะข้าวที่เป็นข้าวตั้งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าก็จะพบเจอในลักษณะที่ข้อฟางนะครับที่อยู่ในถังพักข้าวหรือสิ่งเจือปนก็จะมากขึ้นนะครับ ดังนั้นวิธีการเลือกใช้ก็ต้องเลือกใช้ให้อย่างถูกลักษณะและเหมาะสมกับสภาพข้าวด้วยนะครับ ถ้าทุกท่าน นะหรือท่านใดสนใจนะครับ ในกรณีที่ยังไงก็หลีกเลี่ยงในการเกี่ยวไม่ได้นะครับ ให้โทรสอบถามทางสายด่วนบริการนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด นะครับของศูนย์บริการของสยามคูโบต้าเนาะว่าในศูนย์ที่ท่าน ใช้งานอยู่นะครับว่า มีตะแกรงคัดแยกตรงนี้นะครับให้ ทุกท่านยืมหรือเปล่านะครับ และนี่ก็คือข้อแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาในกรณีที่เราเกี่ยวข้าวที่ล้มไปกับน้ำและมี ข้าวที่มีความชื้นนะครับ ท่านไหนที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอยากจะถามคำถามก็สามารถที่จะส่งคำถามหรือแชร์ความรู้นะครับ ไม่ว่าจะ เป็นลักษณะการเกี่ยวข้าวล้มข้าวตั้ง หรือเทคนิควิธีการใช้งานรถเกี่ยวต่างๆ สามารถที่จะส่งคำถามและคอมเมนต์ภายใต้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และพบกันกับเทคนิคดีๆในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ